ทุกคนเคยคิดไหมครับว่า สัตว์ป่าตัวเล็กๆ อย่างบีเวอร์จะช่วยลดความรุนแรงของไฟป่าได้ โดยเฉพาะในพื้นที่อย่างแคลิฟอร์เนียที่ไฟป่าระบาดแทบทุกปี บีเวอร์ไม่ใช่แค่สัตว์น่ารักนะครับ พวกมันเป็นเหมือนวิศวกรธรรมชาติ เวลาบีเวอร์สร้างเขื่อนในลำธารจะทำให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งช่วยเพิ่มความชื้นในดินและลดโอกาสที่ไฟจะลุกลาม แถมยังกลายเป็นเขตปลอดไฟป่าที่ช่วยชะลอเปลวไฟจากพื้นที่โดยรอบได้อีกด้วย ในแคลิฟอร์เนีย นักวิจัยพบว่าพื้นที่ที่มีบีเวอร์สร้างเขื่อนมักจะมีพืชพันธุ์ที่รอดจากไฟป่าได้มากกว่าพื้นที่ทั่วไป เพราะดินชุ่มน้ำช่วยให้ไฟไม่สามารถลามได้เร็วเท่าเดิม นี่แหละฮีโร่ตัวจิ๋วที่หลายคนอาจมองข้าม ปัจจุบัน มีโครงการฟื้นฟูประชากรบีเวอร์ในหลายพื้นที่ในอเมริกา เพราะนอกจากช่วยลดไฟป่า พวกมันยังมีส่วนสำคัญในการสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากขึ้นอีกด้วยครับ และทุกคนล่ะครับ คิดว่าสัตว์ตัวเล็กอย่างบีเวอร์จะเป็นคำตอบที่ช่วยลดไฟป่าได้จริงไหม และก็เช่นเคยแอดขอแนะนำเนื้อบีเวอร์แดดเดียวนุ่มอร่อยทอดกรอบๆ กินคู่กับส้มตำรับรองเข้ากันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ทีมงานเขียนบทนี่เอะก็จะขายของลูกเดียว บีเวอร์เขาช่วยดับไฟป่า ไม่ใช่มาเป็นกับแกล้ม ฝากติดตาม ThaiMyth ช่องที่เล่าเรื่องจริงจังเสมอมา แต่ก็แอบมีเรื่องขำขันมาให้ทุกคนเสมอ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ